ปตท.มีธุรกิจที่หลากหลายนะครับบางอย่าง ธุรกิจอาจจะอิงกับ ราคาน้ำมัน บางอย่างอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับราคาน้ำมันความเสี่ยงอาจจะเป็นเรื่องอื่น การขุดเจาะสำรวจเนี่ยก็แน่นอนราคาน้ำมันมีผล สำคัญในเรื่องของโรงกลั่น โรงกลั่นขาดทุนสต็อกเยอะนะครับก็จะเห็นตัวเลขออกมาไม่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วค่าการกลั่นเนี่ยมัน มันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น ไอ้การขาดทุนสต็อกเนี่ยมันเป็นการขาดทุนทางบัญชีเฉยๆไม่เหมือนกับเหตุการณ์ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่เราเคยประสบมาที่ ประสบที่มีผลกระทบต่อค่าการกลั่นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ในเรื่องของกิจการอย่างโรงกลั่นเนี่ยก็จะฟื้นตัวขึ้นมา เพียงแต่ว่าไอ้การขาดทุนสต็อกมันเป็นการทุนขาดทุนครั้งเดียวถ้าเป็นธุรกิจขุดเจาะสำรวจก็หมายความว่า โครงการที่ลงทุนไปแล้ว ต้นทุนสูงก็ต้องมีการดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายโครงการใหม่ก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น ในการลงทุน แก๊สธรรมชาติการขนส่งแก๊สธรรมชาติปตท.ได้รับค่าผ่านท่อเป็นอัตราตายตัวเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในส่วนนี้เนี่ยคงจะ คงจะไม่มี เพียงแต่ว่าไอ้ความเสี่ยงก็จะมาจากเรื่องของการจัดหาแก๊สมากกว่าว่าแก๊สจะมาไม่มาอาจจะเกิดอุบัติเหตุแก๊สไม่มา ไอ้การที่เราไปนำเข้า แอล เอ็น จี ก็เป็นการกระจายความเสี่ยงและที่จริงแล้วเนี่ยราคาน้ำมันกลับกลายเป็นตัวช่วยในเรื่องของ แอล เอ็น จี เพราะว่าราคา แอล เอ็น จี ในตลาดโลกก็ลดลงมาค่อนข้างจะจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่ธุรกิจในส่วนไหนบางส่วนอาจจะได้ประโยชน์มากขึ้นด้วยซ้ำธุรกิจค้าปลีก ผมคิดว่าธุรกิจค้าปลีกได้ประโยชน์นะจากราคาน้ำมันที่ที่ต่ำลงมาเพราะว่าความต้องการน้ำมันของ ประชาชนไทยก็จะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นรายได้จากธุรกิจค้าปลีกน่าที่จะดีขึ้นในในในประเทศไทยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐถ้าเผื่อว่าแหล่งสัมปทานไม่เปิด มันก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าเผื่อว่า นโยบายเกี่ยวกับเรื่องการ ที่จะจัดการกับสัมปทานที่จะหมดอายุไม่สามารถต่อได้ตามกฎหมาย ไม่ชัดเจนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ในต่างประเทศก็ยังเป็นเป็นจุดที่สามารถทำได้นะครับราคาน้ำมันต่ำลงมามันก็อาจจะเป็นโอกาสที่จะ มีทรัพย์สินที่จะซื้อได้ในราคาที่ ที่ไม่แพงจนเกินไปแต่ก็แน่นอน จะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบ เพื่อ ให้ ได้มาสิ่งที่มีความคุ้มค่าอย่างแท้จริงเพราะว่าในอดีตก็มีประสบการณ์แล้วว่ามีการ จัดหาแหล่งปิโตรเลียมที่ต้นทุนอาจจะสูงเกินไปนะครับ ยังไม่ถึงอนุมัติขั้นสุดท้ายนะอันนั้นเป็นการ บรรจุโรงกลั่นบินดิน ขนาด หกแสนบาร์เรลต่อวัน ขนาด ขนาดใหญ่พอสมควรที่จะ ใช้เงินลงทุน หกแสนล้านบาทเนี่ย ไว้ในแผนพัฒนาแก๊สและน้ำมันของของเวียดนามมันยังมีเงื่อนไข ในรายละเอียดที่จะต้องเจรจาอีก บ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของใบอนุญาตต่างๆที่ต้องดำเนินการ
เราคาดว่าจะมีความชัดเจนได้เมื่อไหร่ครับโครงการนี้
ก็หวังว่าจะมีความชัดเจนในในไม่ช้า
ครับโครงการนี้เราจะต้องมีพันธมิตรอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับหรือว่า
โครงโครงการนี้ไม่ได้ทำเองอยู่แล้วนะเพราะว่าโครงการนี้ก็ต้องตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยเราก็มี ซาอุดิอารามโคถือหุ้นอยู่ด้วยที่คิดเอาไว้ก็คืออาจจะปตท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซาอุดิอารามโค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น ทางเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจ น้ำมันของเวียดนามนะครับ คือเหตุผลที่ขายบางจาก เอส พี อาร์ ซี เนี่ย ก็คือต้องการที่จะลดส่วนแบ่ง ตลาดในระดับค้าส่งของปตท.เพื่อให้มีการแข่งขันมากขึ้น เพราะมันเป็นที่วิตกกังวลเป็นที่ครหาของบุคคลหลายกลุ่มนะครับ แล้วก็ปตท.เองก็ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงเท่าไหร่ในการบริหารจัดการ บางจากนะครับ เอส พี อาร์ ซี นี้ก็คงดำเนินการปีนี้พร้อมกับการเข้า ตลาดหลักทรัพย์ บางจากนี่ก็มีการออกประกาศไปแล้วมีการยื่นข้อเสนอแล้ว โดยผู้ลงทุนรายใหญ่จำนวนหนึ่ง ก็คงจะจะ เห็นผลในไม่ช้า เพียงแต่ว่ามันก็เกิดมี เสียงวิจารณ์ขึ้นมาเสียงวิพากษ์วิจารณ์ปตท.ขายทำไมทำไมก็ขายให้คนคนกลุ่มนี้เป็นต้นผมคิดว่าก็คงต้องต้องเลือกเอานะครับจะเอาอะไรก็เอาอันนึงอ่ะ ตกลงว่า จะให้ปตท.ขายไหมไม่อยากให้ปตท.ขาย ถ้าอย่างนั้นไอ้เรื่องปตท.มีส่วนแบ่งตลาดมากเกินไปก็ควรจะจะเลิกบ่นใช่ไหม หรือว่าถ้าเผื่อปตท.จะถือหุ้นบางจากต่อไปปตท.ก็คงน่าจะต้องมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นในการบริหารจัดการ ผมคิดว่าจะเอาทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้นะครับ